คนร้ายแบ่งขั้นตอนคือก่อนเกิดเหตุ ขณะเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุ อันนี้คือก่อนเกิดเหตุซึ่งเป็นรถเคสซิ่ง แต่คันนี้ไม่ใช่เคสซิ่ง คันนี้จะมีมอเตอร์ไซค์คันแรก ซึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์สีเหลือง แล้วขโมยแผ่นป้ายทะเบียนจากท้องที่สน.ประชาชื่น ซึ่งไม่เหมือนเคสก่อเหตุ นั่นขโมยจากสน.ดินแดง นะครับ ส่วนรถคันนี้เป็นรถที่พอรถมอเตอร์ไซค์เขาเคสซิ่งเสร็จแล้วเนี่ยเขามายกขึ้นรถคันนี้ที่ สถานีรถไฟบางซ่อน นะครับ แล้วก็เราก็ตามรถคันนี้ จนกระทั่งรถคันนี้เข้าไปที่วงสว่าง สิบเก้า ซึ่งวันวงสว่าง สิบเก้า ก็คือวันนี้ที่เราเป็นเขาเป็น safe house ซึ่งซ่องสุมที่เราเจอระเบิดปิงปอง แล้ว สามารถจับกลุ่ม บรรดาวัยรุ่นได้หกได้หกคน พอรถคันนั้นเข้าไปวันที่ เก้า ช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งสี่สิบเจ็ดนาที อันนั้นคือก่อนเกิดเหตุ หลังจากนั้นรถคันนี้ก็หายไป นะครับ วันนี้เราก็ได้รับข้อมูลจาก บุคคลที่เราควบคุมตัวมา แล้วก็ประกอบกับที่เขาพูดแล้วมาดูกล้องวงจรปิดนะก็พบว่ารถคันนี้ชาวบ้านไม่เห็นนะจอดผิดปกติ ก็ได้แจ้งสถานีตำรวจที่รับผิดชอบตรงนี้คือไซน้อย นะครับ มาดู ก็วันนี้ก็อยากจะให้บรรดาสื่อมวลชนเห็นว่า ขั้นตอนในการทำขององค์กรอาชญากรรมเนี่ยนี่เขามาถึงขนาดนี้ มาซ่อนตรงนี้นะเดี๋ยวรอรอรอกองพิสูจน์หลักฐานเข้ามาพิสูจน์ทราบว่าในรถคันนี้ตอนนี้ยังหลงเหลืออะไรบ้างครับมอเตอร์ไซค์ที่เขาใช้มี จำนวนหลายคัน แต่ว่าในวันที่ก่อเหตุเสร็จว่าเราเพิ่งได้ข้อมูลสำคัญจากการซักถาม ว่าเขามีการรถที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นรถมอเตอร์ไซค์คันสีแดง แต่ว่ามีการพอวิ่งไปพอออกนอกกรุงเทพแล้วมีการแรป เปลี่ยนสีแดงเป็นสีน้ำเงิน นะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะหาจุดว่าเขาไปแรป เปลี่ยนสีรถตรงไหนเพื่อที่จะทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย สับสนในเรื่องของการดูกล้อง ต้องบอกว่าที่เราใช้เวลานานเนี่ยเราร่วมกันระหว่างบกนห้ากับสืบนครบาลเนี่ยเราดูกล้องกว่า หนึ่งพันสองร้อย ตัว นะครับละเอียดยิบครับชัดเจนเลยอย่างที่บอกนะว่าคนร้าย ต่อต้านการสืบสวน นี่ขนาดก่อนเกิดเหตุนะ ก่อนเกิดเหตุเขายังเอารถมาซ่อนขนาดนี้เลยและในช่วงเกิดเหตุเนี่ยถ้าเราจะเอาพยานหลักฐานเพื่อเชื่อมโยงเขามาดำเนินคดีให้ศาลลงโทษเนี่ยมันเลยคงต้องใช้เวลา วิธีการรูปแบบในการกระทำความผิด แล้ววันนี้เราพามาดู part แรกเนี่ยโดยปกติเนี่ยถ้าเป็นคนร้ายทั่วๆไปก็ทำคนสองคน แต่วิธีการของเขาเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีคลิปบางส่วน ที่พอจะเปิดเผยได้ให้ดูว่า มีคนช่วยเหลือเขาเยอะมาก คงยังไม่ไปถึงเรื่องความมั่นคงกันนะครับแต่ว่าวันนี้อย่างที่บอกอะ ปกติเราจับเนี่ยเราจะจับแค่สองคน คนขี่ กับคนซ้อนแต่วันนี้ถ้าเราเห็นแล้วว่านครบาลตอนนี้ทำเป็นเป็นรูปแบบของเปิดปฏิบัติการแล้วไม่ได้จบแค่วันนี้ นะครับแล้วก็ถามว่าจะเอาอะไรไปดำเนินคดีเขาซับซ้อนอย่างนี้ก็ขอนำเรียนเลยว่าวันนี้เรามีไพ่เด็ดซึ่งต้องขอไม่เปิดเผย นะครับเขาคิดว่าไม่สามารถเชื่อมโยงถึงเขาและศาลลงโทษได้แต่วันนี้การที่เรากล้าเปิดวันนี้เพราะเรามีไพ่เด็ดละ ก็ต้องบอกว่าในกระบวนการสอบสวนจริงๆเนี่ยเขาก็ยังเป็นภาคเศษแล้วก็ปฏิเสธนะครับเราเชื่อว่าข้อมูลที่เขาได้มาเนี่ยเขาพูดไม่ยังพูดกับเราไม่หมดหรอกก็คงต้องขอเวลาตรวจสอบอยู่ อันนี้ยังตอบไม่ได้ขอเวลาทำการตรวจสอบให้ชัดเจนอีกครั้งก็อย่างที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพูดนะฮะมันเป็นเหมือนโลกสมมุติ โลกสมมุติของบุคคลกลุ่มนี้เด็กกลุ่มนี้ว่าสิ่งที่เขาทำมันจะทำให้ได้รับการยอมรับ และทำให้รู้สึกว่าเป็นฮีโร่ของขององค์กรของเขา
และกลุ่มอย่าง
ก็เชื่อว่าน่าจะมีกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เป็นที่ตั้งแต่ผมทำมาเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มที่เข้มแข็งนะครับแล้วก็วันนี้พอเราเข้าไปตรวจค้นที่เซฟเฮาส์เขาเนี่ย ผมก็เชื่อว่าเขาก็ยังมีความเป็นเป็นเยาวชนอยู่เพราะว่าพอเราเราพูดด้วยเหตุด้วยผลเราก็ได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กลับมา
เขามีชื่อกลุ่มไหมครับ
แต่ขออนุญาตขออนุญาตยังไม่ ยังไม่เปิดเผยเลยครับพูดถ้าพูดแล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็จะรู้หมดพอมีมีถึงแปดสิบสี่คน
แล้ว แปดสิบสี่คนนี้ติดต่อกันทางไลน์หรือว่าทางกลุ่มลับทางเฟซอะไรแบบนี้ครับ
ก็เป็นเป็นกลุ่มลับ
กลุ่มนักฆ่า
ไม่ไม่ใช่ครับก็น่าลักษณะเป็นกลุ่มที่มีอุดมการณ์เดียวกัน
ก็คือ
คงต้องขอเวลาแต่คงยังไม่ถึงขนาดนะเพราะวันนี้เราตัดวงจรถ้าวันนี้เราจับไม่ได้ กวาดล้างไม่หมดผมว่าเขาก็จะพัฒนาการขึ้น อันนี้ยังตอบไม่ได้แต่คิดว่าไม่ได้ถึงขนาดนั้นในเบื้องต้นที่เข้าไปทำการตรวจสอบแต่ขอเวลาตำรวจทำงาน
แต่ที่ท่าน
จากแผนพฤติกรรมถ้าเราดูกันเนี่ยเรารู้เลยว่าเขาอย่างเช่นครูเจี๊ยบเนี่ยเป็นในลักษณะของการถูกลุกหลง นะครับแต่ในส่วนของของน้องผู้ชายอีกคนหนึ่งก็คิดว่ามันเป็นเรื่องของ อย่างที่รู้กันว่าเข้าใจว่าเป็นคู่อริ นะครับ แต่จะไปถึงความมั่นคงไหมผมเชื่อว่าไม่ใช่แนวทางที่เราเห็นเป็นแนวทางแบบนั้นครับใช่ครับแต่วันนี้ที่ นำสื่อมวลชนมาเอาแค่จุดนี้ที่ใกล้ๆก่อน ซึ่งจริงๆแล้วไปไกลมากวันนี้เราได้ข้อมูลไปไกลมากเพื่อให้ทุกท่านเห็นว่าทำไมเราถึงพูดว่าองค์กรอาชญากรรมเพราะว่าถ้าเป็นในลักษณะนักเรียนทะเลาะกันหรือนักเรียนตีกันเนี่ยจะไม่จะไม่มีรูปแบบขนาดนี้
นั้นหรือไงฮะ
คือคือผมไม่อยากพูดอะไรมากนะครับเพราะอย่างที่บอกนะถ้าพูดอะไรมากเราก็จะทลาย กระบวนการนี้ไม่ได้
เอาสักนิดหนึ่ง